อืม อย่างที่หนึ่งครับออเดิร์ฟร้อนนะครับ เราใช้วัตถุดิบ ไหลแก้ว สามรส ตัวใหญ่ๆ นี่ตัวเป้งๆเลย
สามหกเก้า
อืมเดินไกลหน่อย ต่อคลิปไหม
ไม่มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้เรื่องเลยมันต้องมารออีก
แล้วนี่นี่
เฮ้ย
นี่นะครับ
หมดแล้วพี่
ครับถามมัน เขาให้ออกรัวเลยสภาพ
กินไม่ทัน
อย่างที่สามครับยำหัวปีกันเลย Messenger มาเลยครับว่าอร่อยมาก โอ้ขอบคุณมากครับอืม บอกว่าอร่อยมากนี่ครับ ยำหัวปีเขาบอกอร่อยมากโอ้โหสุดยอดครับ คนทำก็ปลื้มใจ ไปไล่ไล่ไปทางนู้น ยอดยอดอืม ไปกันแบบร้อนๆเลยครับ อันนี้เจ็ดสิบโต๊ะ
ได้นะ
ยอด ไป ตบตูดด้วยเต้าหู้นมสดนะครับ
เหลือเท่าไหร่แล้วเอาชุดนึงเหลือสามไหมสอง อ้วนเหลือกี่ชุดสิบสองใช่ไหม